สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการปิดเสียงปุ่มกดที่มันดังแบบนี้
สอง สาม สี่ ห้า
เป็นรุ่นของ inovo cat หนึ่งเก้าเก้า นะคะ เราก็กดเข้าไปที่เมนู การตั้งค่า การตั้งค่าโทรศัพท์นะคะ แล้วก็การตั้งค่าภาษา เราต้องไปเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วเราก็กดออก กดออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ ที ที เอส แล้วกดเข้าไป off ได้เลยค่ะ กดเข้าไป off ก็ off ทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็เลื่อนออกไป แล้วไปตั้งค่า ไปเปลี่ยนภาษากลับให้เป็นภาษาไทย เท่านี้เราก็